ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับ ที่เข้ามารับชมช่างบ้านนอกออกหาเลาะ มื้อนี้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะก็สิพามาเลาะใส่เอี่ยนครับ ก็ใส่ไว้แล้วแหละครับ เห็นสระน้อยๆ เนาะครับเนาะ คลิปที่แล้วได้ไปสองโตครับ แต่มื้อนี้มาเห็นอีกสามฮูครับ ก็เลยใส่ไว้สามฮูนะครับ คลิปนี้ก็ มื้อนี้ใส่เบ็ดเป็นเหยื่อทาก โตทากลิ้นหมาเนาะครับเนาะ เอามาใส่สามหลังครับ มาใส่สามหลังเบิ่งว่าสระน้อยๆ นี่มันสิมีอีกบ่เนาะครับ ก็คลิปที่แล้วเอาไปสองโตนะครับ ก็มาเห็นอีกสามฮู ก็เลยใส่ไว้เนาะครับ บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะนะครับเนาะ ครับ ไปตามชมตามเบิ่งนำกันว่าสามหลังนี่สิมีลุ้นพอโตบ่เนาะครับเนาะ ก็สระน้อยๆ เนาะครับ บ่ได้เอามาหลายเนาะครับ ครับ ไปตามชมตามเบิ่งนำกันครับ ครับ ก็สระหน่วยนี่เป็นสระน้อยๆ เนาะครับ ก็สิประมาณ 5 เมตรคูณ 6 เมตรนี่ละมั้งครับ สระน้อยๆ ครับ ใส่ไว้สักสามหลังเนาะครับเนาะ ทางมุมพุ้นเนาะครับ ทางมุมพุ้นเนาะครับเนาะ หลังหนึ่ง แล้วก็บ่อนเห็นไม้นี่ครับ สองหลังเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับสายตัวนี้ตึงบ่น้อนี่เนาะครับ แต่ตอนใส่นั่นเห็นจังหวะมันดึงอยู่เนาะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่า มันสิ ถือบ่เนาะครับเนาะ ครับอยู่นี่หลังหนึ่งครับ อยู่พุ่นสองหลังเนาะครับบันลักเนาะครับ บันลักหลังหนึ่งแล้วขยับไปอีกหลังหนึ่งเนาะครับอยู่ไกลๆกันแล้วครับ ครับมาลุ้นหลังนี้ก่อนเลยครับ ครับมาลุ้นกันเลยนะครับเนาะ หลังแรกครับ คิดว่าน่าที่มีโตนะครับ ตึงอยู่ครับตึงอยู่ ตึงอยู่ครับ เราก็ดึงเลยนะครับคันปล่อยจังหวะให้เขาถอย เราก็กระชากมาหนึ่งครับ ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วออกแล้ว อู้ นี่ครับแต้มแรกแหกมันครับสวยๆครับ อู้บ่ค่อยดิ้นเลยครับ เหงาแล้วมั้งนี่ แต้มแรกสวยๆครับ เดี๋ยวเราไปค่อยไปลุ้นนำกันอีก สองหลังเนาะครับเนาะ สงสัยเหงาครับกินเลิกครับ ครับตามชมตามลุ้นนำกันอีกสองหลังครับ ครับมาเบิ่งหลังที่สองเนาะ
จมเดียว
เพาะก็มา ลุ้นมาเบิ่งนำ หลังที่สองหลังที่สอง ตึงบ่ตึงบ่ อู้บกหยวบเลยครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ล่ะ มาลุ้นมาลุ้น ตึงเปียเลยไปทางไหนดอก สุดละ
สูขาดเลย
ส่งสีใหญ่อยู่วะนี่ ลุ้นนำกันครับ
ตกไหลทางใต้ใต้แล้วขึ้นมา ตกไหลทางใต้ ตกไหลทางใต้พื้นทางใต้ทางตีนมึงไหม
เดี๋ยวก่อนมันไปทางไหนบุญเนี่ย
ทำไมแทกหา
สมราคาดึงบ่ ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับ ติดอีหยังติดหากใหม่บ่ หลุดไปละ ดึงไปละ อึบ แห้งแห้งแห้งตัวนี้แห้ง แห้งตัวใหญ่ตัวต่อยเนาะ ออกบ่ออกบ่ ส่งสีมาอยู่ ออกมาแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว บิดโตแล้วครับ ใส่ละ ออกแล้ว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  ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว อู้ว่าแต่ตัวใหญ่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ครับมาเบิ่งแต้มที่สองนะครับเนาะ แต้มที่สวยครับ แต้มที่สองนะครับหลังที่สองเหลืออีกหลังนึงเนาะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันว่าสิมานบ่เนาะครับ ครับตอนนี้ก็เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สามน้ำกัน ครับกลับมาลุ้นหลังที่สามน้ำกันนะครับเนาะ หลังที่สาม ใส่ไว้บนนี้ละ ครับใส่ไว้บนนี้เนาะ ใส่ไว้บนนี้ครับ เดี๋ยวมันต้องลงไปข้างล่างเนาะครับ ลงไปดึงเนาะครับว่ามันถือบ่ ครับมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวดึงเบิ่งก่อนนะครับว่ามันถือบ่เนาะ เอาสูมืออยู่ครับสูมืออยู่ครับ ครับหลังที่สามก็ดึงอยู่นะครับ ถืออยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่ามันสิใหญ่บ่เนาะครับเนาะ อันนี้สิลองดึงจากข้างบนเลยเนาะครับเนาะ ว่าสิตัวใหญ่บ่ครับ สู้สู้สู้ครับ เขาดึง ก็ว่าบ่ให้เขาถอยได้เนาะครับ ออกแล้วครับออกแล้ว ออกแล้วครับ โอ้ มีแต่เอียนรุ่นนี้บ่พี่น้อง มีแต่ พ่อต้มนี่แหละครับ สวยๆครับ นี่นะครับ แต้มสามเนาะ แต้มสาม สามหลัง สามแต้มครับ ครับ เก็บก่อนเนาะครับ ครับ ก็สิมาสรุปผลงานเลยเนาะครับเนาะ ผลงานมื้อนี้ใส่สามหลังครับ เห็นสามฮูเนาะครับ ใส่สามหลังถืกสามโตครับ แต่โตบ่ค่อยใหญ่เนาะครับเนาะ โตบ่ค่อยใหญ่ครับ โตพอกำลังผัดเผ็ดแหละครับ ก็ถือว่าเหยื่อนี่ก็ใส่ดีอยู่ครับ เหยื่อทากลิ้นหมาเนาะครับเนาะ สามหลังสามโตครับ ครับ คลิปนี้ก็สรุปก็ได้สามโตนะครับเนาะ เอาไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ ว่าเฮาสิไปหาอยู่หากินบ่อนใดเนาะครับ ครับ คันผู้ใดชอบบ่ชอบคอมเมนต์ข้างล่างได้เนาะครับเนาะ ทักทายสอบถามกันได้เนาะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ